ย่างหมูได้หรอก
เบิ้งพูดอ่ะ มอเตอร์ไซค์
เนี่ย
มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
มอเตอร์ยัง ป๊อปอ่ะ
ที่แม่หน่อยขี่พาอุ๋งอิ๋งไปร้องเพลงบ่
โอ้
แม่เรามาส่งไหม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวันนี้กลับขึ้นมาหม่องเก่า
อ๋อ
พิเศษเนี่ยจะพากันย่างหมู นะครับ
มันก็เป็นภาพมัวจั่งซี้
ย่างไม่ออก กินถั่วแรงคือย่าง
หลานอยู่กับยายลาเด้อ หนูอยู่กับยายลานะ ยายไปเอาสากมา หนาวโอ้มื้อนี้แล่นสบายเลยโน่นนี่ขึ้นแล้วเขาออกแล้ว
จ้าเมื่อคืนนี่ค้าถุงเข้า
จ้า
บ่กล้าเข้ามาเลิกพร้อม
แม่น เพิ่นมาขอสากนำก็เลยธรรมดาเฮาก็ของแล้วแล้ว
อืม เดินดีหลาย
จ้า
เดินงามหลายจ้ะ
พอเอกมานำ มา
โอ้เปลี่ยนชุดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวโทรศัพท์มาถ่ายนำคุณพี่มันอีหลาเด้อ
เออ ดูนี่เนาะ
เอ้า เป็นหยัง เออเดี๋ยวยังไปได้ไม่เอานั่นมาให้อยู่
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ยายไปเอาสาก
กำลังรับเศษเจ้าที่ หันหัวหมู
ชาตินี้พ่อเอกคนเด้ ชุดอะไรก็ได้ครับชุดอยู่บ้าน
เสื้อเฮาเด้มีหลายสีอยู่จ้ะ
อ่า บรรยากาศอยู่บ้านกำลังกินข้าวจำปนจำอย่างนั้นอยู่
<laughs>
มันมีลวกของผมน้ำของเรา
เอาจู
ลวกของผมปิ้งกบนั่งดังไฟขึ้นไฟเพิ่งหากบมาเด้อ อะไรลูก
อยากมีหลายปีเลย
เอาถุงขึ้นรถให้แม่ให้แม่หน่อยขึ้นรถไปแล้วเด้
เบิ่งอันเพี่ฮิตาพาไปหากอเขินไม่ไผ่ได้ต้องก่อไผ่เพิ่นก่อผมไงอยู่
โอ้ กอไผ่อยู่ข้างๆเพีย อ๋อมันมืดมันเลยภาพแตก
เออ
หันแบบใด
อันเนี้ย อันหัวหมูอะ
แม่น
ไม่เสียบนี่ละ เหี้ยกอไฟเพิ่น
กอไผ่เพิ่นกอบักใหญ่หนึ่ง
ไปน้ำหาฮอด โกซุมพุ่น
หาไม่ไพ่บ่
โอ้ยนี่ ทีนี้
<laughs>
โทรรับงามพร้อมนี่ไหม
โอ้บรรยากาศอย่างดีเลย
เฮ็ดแบบเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านเนี่ยพี่ ที่แล้วเนาะ
พระเอกเราจะไปเข้าฉากแล้ว
เออเดี๋ยวที่จัดกับพี่ที่ตาหรอก โอ้คันนี้มีแนวตอกเนาะ ไอ้วะ งาม นี่มีคำใต้บ่พอดีบ่
ได้อยู่ ว่ามันประมาณแค่นี้เนาะ มันเสือกประมาณบอก แม่แม่หน่อยแล้วก็พระเอกมา
เออ
โอ้
เอ็ดชุดเดียวดารา
สู้ๆจ้า
แปดสิบแปดชุดเลยมื้อเนี่ย
สู้ๆจ้า
เหยอะเบิดล่ะ
เออ
<laughs> มีน้ำตาบ่ซั่น
บ่มี บ่มี
<laughs>
เบิดแล้วน้ำตา
น้ำตาอีหลาน้อย
เอาอย่างงัวอยู่ อาจจะร้องเล่นๆธรรมดา แล้วก็ ก็คือ ของฟังชุดนี้เนาะชุดนี้ ก็ได้บ้านบ้านบ้าน
เอานี่ต่อ
แล้วก็เข้าเยอะ ก็ได้อยู่
โอ้
โอ้ ใหญ่คัด
พระเอกวางยา
โอ้
ไปไป ใครอยู่ เอา ใครอยู่
เอาสิได้กินบ่ เป็นตาได้กินบ่
ใส่
ไอ้ต้นรอรอทน ปกติ
แม่เราเลยสิปราบเฮ็ดโตแล้วหักอ่ะ
มันหักไปแล้วมันไปไปนั่ง
พระเอกว่าข้าง
เอาเอาข้างหยังพอได้กันว่างข้างกัน
วางยา
เราจะวางของหรอวะเขาไม่ได้เห็นมานั่ง
เอานี้โอ้ ไปกูไป
ก็คือ เรื่องราวมันก็คือ วันแรกเราไปเจอพ่อไก่นะ เจอพ่อไก่ที่ว่าใส่ชุดนักเรียนไป ทีเนี้ยเรากลับบ้าน กลับบ้านมาแล้วก็มากินข้าว กินข้าว กินข้าว แต่ว่าแต่ว่าในระหว่างกินข้าวเนี่ย เราก็กินข้าวกับปลาแดกกับนึ่งปลา ส่วนจริงๆเนี่ยเราซ้อมร้องเพลงกัน
ย้อนทีได้เด้อพี่จ๊ะแค่เอาเรื่องเสียบเตีย บ่ได้
เอออันไหนให้พ่อบอก
ยายนี่เอาโทรศัพท์มาถ่ายหลายจะถ่ายน้ำผิวอิงบ่ ยายถ่ายถ่ายเนี่ยเห็นบ่พี่อุ๋งอิ๋งสวยบ่ ฮะผู้น้อยๆเห็นบ่
อ๋อใช้วิชาลูกเสือเป็นบ่เอ้า แต่พี่นนท์บ่คือหรอกเจ้าคือสิคืออยู่
ผัวเมียนี่ช่วยกันทำมาหากินดีดี
<laughs> ย่องแกปลาทูให้พู้นแหล้ว
โอ้
<laughs>
นั่งโจกูเลย มันต้องไขว้เด้ลูกพี่ มันต้องไขว้เด้ครับอันเดียวบ่อยู่ มันบ่คือตัวหมูเด้ หนัก โอ้โหถ้าเก็บ
เอ้า พระเอกเปลี่ยนเสื้อแล้วบ่คือพ่อแท้พุ่น <laughs> ลายเสื้อพ่อตั่ว
เออคือว่าเตรียม
ง่วงเห็นมันมาอยู่ขอบคืออะไรครับเอามาผูกไว้บอกเลยว่ามันบ่มีเสือกง่วงง่วง
นะ
บอก อยากให้มันมาพอหาจงบองอยู่
มอเตอร์ไซค์อยู่พู้นค่ะ มอเตอร์ไซค์เพิ่นเอามาส่งแล้ว เพิ่นสิเอาเฮ็ดหยังเกาะมอเตอร์ไซค์คันเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับแม่
อ๋อ โอ้ มาจากอันนั้นติ มาจากตลาดติจ้ะ
เงี้ย
อืม นี่ๆมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เตรียมขาเนี่ย
มาแล้ว
เรียบกันบ่
แม่นจ้ะ อ๋อ ช้างนี่มาจากตลาด
จัดเตรียมสถานที่ก่อน ก่อนก่อไฟ
ป๊าดแต่ว่า งามอีหลีนี่น่ะ เอ๊ะ เอ้าขายบัตร
เกือบลืม ลำเพลินออนไลน์นะครับ มาแล้วเรื่องวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะครับ หนึ่งวัน รายวันหนึ่งร้อยบาทอยากแยกเบิ่งวันที่หนึ่งวันที่สามวันที่ห้าวันที่
สิดังไฟไว้จ้ะนี่
หกวันที่ใดกะ บัตรละหนึ่งร้อย
จ้ะนี่
หรือเมาเมาสามมือกะ
จ้าแม่
สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ หรือพี่น้องที่เมาหกมือไปเลยขี้ข้านซื้อดูกะห้าร้อยห้าสิบห้าบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
เบิ่งแม่เลาเอาอั่นเฟียงมาให้ดังไฟ
โอ้ แม่เราก็บริการดีใช่ไหม